สอนให้มันทำอยู่นี่นี่แหละ เองก็ไปทำกับยายนาง อยู่กับแม่ ถูกแล้ว
เงินที่จะแจกไม่ใช่เงินส่วนตัวผมนะครับ เป็นเงินของรัฐบาลที่ต้องดูแลพวกท่านทุกคน ที่เดือดร้อนจากภัยโควิด นะครับ
เขาลดหุ่นอยู่นั่น
ทีนี้ในส่วนที่ข้อมูลที่เขานำมาเทียบในทางข้อมูลนั้น
แต่ไอ้ช่วงนี้เปล่าไปทำอะไรเนี่ย
อาจจะมีข้อฐานข้อมูลที่ไปใส่แล้ว
ไม่มีหรอก
ชื่อท่านหลุดออกไป
ไม่มี ไม่มีหรอก ช่วงนี้เราไปออกรถเยอะๆเราจะรับช่วงนี้
เราจึงเปิดช่องให้ท่านอุทธรณ์ วันที่ 19 นี้
ช่วงเศรษฐกิจ
19 เมษายน
เศรษฐกิจไม่ดี
ครับใช่ครับเพราะวันนี้กำลังเป็นวันที่กำลังวิ่ง
คิดไปตั้งหลังเลยคิดไปก่อนโควิดอีก
เนื่องจาก27 ล้านคนยังวิ่งไม่ครบนะครับ
คิดไปก่อนโควิดใครจะเป็นงี้อีก
ไม่ใช่
เดี๋ยวฟังช้าๆทีละคน
ก่อนแล้วค่อยมาทำผู้ที่ตกหล่นนะครับ
ถูกครับแล้ว
ถ้าปิดยาวนะ
ระบบไอ้
บ้าปิดจนถึงหนึ่ง
พี่ก็ใจเย็นฟังนิดหนึ่ง
วันที่4เดือนหน้า
เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ย
ปิดหมดเหลือแค่โรงงานเลย
เมื่อวันที่วันนี้วันที่ 14 ใช่ไหมครับ
ช่วงนี้
10ประมาณ 18 จะเสร็จ
ไม่ไหว
ทั้ง 27 ล้านคนนะครับเพราะยังมีคนที่ยัง วิ่งข้อมูลยังไม่ครบ ทันทีที่เสร็จเราจะเปิดวันที่ 19 จะมีปุ่มปกติมีอยู่ 5 ปุ่มจะมีเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มอุทธรณ์
ทำงานดีกว่าจะทำงานทำงาน
นะครับ เพราะปุ่มอุทธรณ์เนี่ยอย่างเอกสารที่พี่ถือเนี่ยนะครับ จะมีให้กรอกอธิบายแล้วมีข้อมูลมีเลข ไอ้ใบขับขี่ใบอนุญาตต่างๆเดี๋ยว
ไม่ใช่
เรื่องดีๆก็ดีไม่ใช่
อันใหม่ไม่เหมือนของเก่า
ไม่ใช่
ครับ
ผม
เดี๋ยวพี่ฟังนิดนึงครับ
อยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าเรามีเอกสารครบทุกอย่างนี่จะได้แน่นอน 100% หรือเปล่า
ได้
พูดอยู่นะถ้าอุทธรณ์แล้วอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เอาให้แน่นะครับเอาให้แน่นะ
ได้ครับ
เราอยากรู้ว่าเอาให้แน่นะ
ได้ครับพี่
ไม่ได้ไม่ใช่
ได้
ได้
ฟังให้เยอะนิดหนึ่งนะครับ
จะพามาให้
ท่านนายก ย้ำกับพวกผมเสมอว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีมาตรการเยียวยาท่านบอกว่ากลุ่มที่เดือดร้อนเห็นชัดๆแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไม่รู้
ทันทีเลยนะครับเพราะ
ดีนะ
ไม่ให้คนออกจากบ้าน
บ้านสนุก
สิ่งนี้เดือดร้อนทันทีต้องรีบเยียวยา
ไม่บ้านจะว่าไงแล้วจะขับรถไถไป
แต่ในระบบ
นี่ขนาดรีบนะ
ข้อมูล แล้วพี่ใจเย็นนะครับเพราะว่าการกระแนะกระแหนไม่ได้เกิดประโยชน์กับพวกเราเลย
เสียไปยังไงไปยังไง
ครับผมเดี๋ยว
นะครับ แต่
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับผม
พี่ปิดปากเลยครับพี่ผมไม่อยากให้พี่ไปไม่อยากเยี่ยมพี่ที่โรงพยาบาลครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ผมขอถามนิดหนึ่งครับผมในกรณีที่บอกว่ามันใบขับขี่หมดอายุความ
อันนี้ขยายครับขยายถึงมิถุนาไม่ต้องไปต่อพี่
โอ้ยเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ขนส่งเขาขยายให้ท่านอยู่แล้ว
ต่อไปต้องไม่ได้ตังค์ไงมันไม่ได้
ฟังเหตุผลผมก่อนครับคือผมส่งไปแล้วบอกว่าข้อมูลไม่ครบข้อมูลไม่ครบการตอบ
พี่ไม่ต้องกังวลนะครับในอุทธรณ์เนี่ยจะมีให้ทุกคนแม้กระทั่งว่าคนไปสละสิทธิ์แล้วเนี่ยยังอุทธรณ์ได้ เช่นกันนะครับไม่เป็นเพียงแต่เฉพาะ คนที่เขาตอบให้กรอกในการกรอกอันใหม่นี้ในอุทธรณ์เนี่ยไม่ได้กรอกเหมือนเดิมตอนที่สมัครแต่มีการให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังมีข้อสงสัยอย่างพี่ขับแท็กซี่มีใบขับขี่มีอะไรต่างๆ
ครับผมมีครบหมด
ประเด็นนั้นปิดไปเลยจบไปแล้วนะครับ
ครับ
ผมไม่ใช่แท็กซี่ครับ
แต่ อะไรครับ
ต้องรอตรวจสอบอีกอ่ะ
7 วันครับ
ก็นั่นน่ะถ้าไม่ผ่านอีกอ่ะ
พี่ พี่ใจเย็น
ไม่ใช่
ผมไม่ฟังพูดอย่างนี้
เพราะว่ามันตรวจสอบพร้อมกันหมดไม่ต้องช้าสิ
ต้องพูดทีละคนเพราะว่าหูผมมาฟังกันทีละคนนะครับ
ใช่ป่ะ
อย่ากันพี่
ทีละคนทีละคนครับ
เดี๋ยวของพี่ นิดนึง สมมุตินะครับ
เรื่องของใคร
วันนี้
ม่วนของมึงเนาะ
พวกพี่ว่าพวกพี่มีกี่คนกี่ล้านคนพี่ที่ต้องดู
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่มานะ
ใช่พี่ถูกครับ
น้อยมาก อาชีพเขายังไม่มาเยอะ
เดี๋ยว
จะมันไม่มีประโยชน์หรอกครับที่มาครับ
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่เรารัฐต้องทำคือต้องรีบเยียวยาท่านแต่ในระบบการเยียวยาเนี่ยไม่ใช่ว่า ท่านมาแล้วเลยทำได้แต่ว่าใช้คอมพิวเตอร์ช่วยเพราะว่าคนเป็นหลายสิบล้านคน
ครับคอมพิวเตอร์เนี่ยครับผมไม่มีไร่มีนาแต่ผมข้อมูลคอมพิวเตอร์บอกว่าผมเป็นเกษตรกรเนี่ยผมงงครับ
ใช่ครับ ในฐานก็
นาตารางนิ้วเดียวผมก็ไม่มีแล้วผมไม่เคยลงไปเยียวยาเรื่อง ที่น้ำท่วมฝนแล้วผมไม่เคยลงแต่คอมพิวเตอร์บอกว่า
ผม
ผมเป็นเกษตรกรผมงงครับผมงงมากประเด็นนี้
ครับอันนี้ ผมก็งงนะครับเพราะว่าข้อมูลในทางเกษตรกร
ครับ เท่ากับว่าไม่มีประสิทธิภาพสิระบบ
ไม่ใช่ครับข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ข้อมูลของกระทรวงอื่นที่เขาบอกว่าพี่
กระทรวงอื่นเป็นไปไม่ได้ไงครับผมไม่ใช่เกษตรกร
อันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่า เราถึงเปิดช่องอุทธรณ์
แสดงว่ามั่วสิครับอย่างนั้น
เราถึงเปิดช่องอุทธรณ์ให้พี่กรอกข้อมูลลงมาใหม่ถูกไหมครับ
ผมอยากรู้ว่าอุทธรณ์แล้วมันผ่านหรือไม่ผ่าน
นะเรา เดี๋ยวผมตอบพี่นี่ก่อนนะครับ
ป้าขาขายทำไมไม่ให้ป้า
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งครับพี่อย่าค่อยๆทีละคนเพราะผมตอบทุกคนทีเดียวไม่ได้
จะกินยาตายในบ้านแล้ว
แล้วพอพี่กรอกข้อมูลมาแล้วนะครับ
ครับผม ครับบอกไปแล้ว
สิ่งที่เราจะไปดูเนี่ยถ้าข้อมูลพี่อย่างดูอย่างง่ายๆอย่างพี่คนนี้ มีใบขับขี่มีอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องไปดูอย่างอื่นต่อแต่ถ้าเกิดข้อมูลที่ซับซ้อนเราก็จะมีคนไปลงไปช่วยดู นะครับ
ไปสำรวจที่บ้านเลย
นะครับ คนที่
ไปสำรวจบ้านเลยไม่รู้
ครับก็ พี่ใจเย็นพี่นะครับ เราจะมีทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆลงไปช่วยดูแม้กระทั่งให้ในกทมจะมีคนลงไปช่วยดูนะครับ
แต่ลูกขายก็มีอ่ะเอาลูกขายก็ได้
เมื่อดูแล้วเราจะเร่งให้เร็วอย่างช้า7 วันจะรีบเอาเงินให้ท่าน เพราะเงินเรายินดีจะจ่ายอยู่แล้วเพราะว่าใครเดือดร้อนเราต้องดูแล
แบบไหนเดือดร้อนแบบไหนเขา
นะครับ นะครับ
จนอ่ะ
ก็ขอให้
เขาถึงแต่คนรวยอ่ะ ไอ้ได้แบบไหนครับคุณ
เอกสารเนี่ยพี่ไม่ต้องกรอกไม่ต้องมาให้หรอกครับ
ทางนี้ก็ครึ่งเดือนแล้วค่ะ
พี่ฟังใจเย็นที่ผมฟัง
แต่มันไม่ได้อ่ะไม่ถึงคนจนเลยอ่ะ
อย่า ป้า
ขนาดนี้
การร้องไห้ไม่ช่วย
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ขอให้ใจเย็น
มันก็ได้ระบายอารมณ์ออกมาไงคะว่าไม่ได้ช่วย
ครับ
อยากได้ความชัดเจนครับท่านครับ
ยังไม่ถึงเวลา
ว่าจะอยากได้ความชัดเจน
ถ้า
3 เดือน8 ขวบขวบ8 เดือนลงมาอดตาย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 อ่ะ นะครับแล้วทำไมถึงไม่รับเอกสารวันนี้เลยไม่ให้เขาตอบวันนี้เลยครับทำไมงั้นนะครับ
ผมอธิบายที่หนึ่งครับสมมตินะครับสมมติว่าวันนี้ถ้าเกิดผมรับเอกสาร
มันจะ รับเลย
ถ้าผมไม่พูดความจริงนะครับ ใครส่งมาผมก็รับไปงั้นนะครับแต่ถามว่าผมไปนั่งคีย์ข้อมูลในที่ใดหรือเปล่า เพราะเอกสารเนี่ยคำถามมันมีมากกว่าในเอกสารที่ส่งให้ผม
โอเคครับที่รับได้
แล้วแต่ละคนเนี่ย ในการคีย์ข้อมูลถ้าเกิดมาทุกคนมา
แต่ที่เรามาวันนี้เพราะกระทรวงการคลังออกข่าวมาเองว่า 8 โมงเช้าของวันนี้เราก็ถึงมา
อันนี้ผม ว่า
แต่พวกคุณจะยกเลิกกระทันหันมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยครับ
ครับผมอธิบายตั้งแต่เมื่อคืนที่ออกข่าวแล้วเมื่อเช้า ก็ออกข่าวกับสันติสุขนะครับ
ครับใช่
และก็มีจสร้อยก็พยายามอ้างเพราะมันไม่ใช่การแก้ปัญหา
ไม่ใช่บอกว่ามาวันที่14 8 โมงเช้าที่กรมทหารชั้นหนึ่ง